สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเด้อเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาขอกับสาวนุกคือเก่าที่ส่งสาวนุกสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันในบรรยากาศยามแลงๆเนาะพี่น้องฮ้อนขนาดเลยพี่น้อง อ้าฮ้อนแห้งอะไรมื้อนี้ค่ะฮ้อนทุกมื้อเลยเนาะฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแล้วก็แบบลมมานะลมแล้วก็พัดอายฮ้อนมานะพี่น้อง อยู่จนว่าแบบ อยู่จนพออยากได้พุ่นล่ะพี่น้องกินน้ำเย็นอยู่บัดมื้อเนาะ น้ำเย็นไปได้ยังบ่ขักเลยพี่น้องยังซื้อน้ำแข็งมากินอยู่เนาะเพราะว่ากินน้ำแบบแช่เย็นก็ยังบ่แล้วพี่น้องก็ยังฮ้อนคือเก่าเนาะฉะนั้นก็ เที่ยวซื้อแต่น้ำแข็งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เบิดสามสี่ถุงเลยสามถุงสี่ถุงเลยพี่น้องเพิ่นนี่หาคำถุงละสองพันกี่พี่น้อง ขายถุงละสองพัน มื้อนี้ก็ หนึ่งเข่าพี่น้องยามแลงสนุกก็ได้ ฮ้อนบ่ได้ลงคลิป จักมื้อเลยบ่ได้ลงคลิปเมื่อวานนี่เนาะบ่มีเน็ตพี่น้อง มื้อนี้สนุกกันเติมเน็ตแล้วก็เลยสิลงคลิปพี่น้องจะได้คือ เอฟ ซี คือเก่าหั่นแหละเด้อเนาะบ่ได้ลงคลิปก็ได้ มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องสนุกกะ มา อบรมเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ลงคลิปเพิ่งก็คิดฮอด เอฟ ซี คือกันสนุกก็ได้ <laughs> บางคนก็สนุกตอบคอมเมนต์แน่ว่าเนาะสนุกก็บ่มีเน็ตแล้วก็ตอบบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยคอมเมนต์ก็ได้เนาะเติมเน็ตเข้าสนุกก็ตอบคอมเมนต์ก็จะได้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่ยังเบิ่งยังหับชมแล้วก็ยังมาคอมเมนต์เนาะ ขอบคุณเนาะพี่น้องสำหรับทุกๆคอมเมนต์เนาะสนุกก็ ดีใจที่ว่า ลงคลิปก็ยังมีผู้เบิ่งผู้ยังเฮาหั้นนะพี่น้องก็มีกำลังใจเนาะ อ่ะพี่น้องมื้อนี้สนุกสิพามาเบิ่งของกินแลงของสนุกเนาะว่าได้หยังกินพี่น้องปะไปรอลุ้นกันเนาะว่าสนุกได้หยังพี่น้อง แล้วพี่น้องแนวกินก็สิอยู่ในของอะไรเนาะ จักมีหยังแหน่อะไรอยู่ในของพี่น้องปะไปเบิ่งนำกันเลย อันนี้ก็เป็นแนวกินพี่น้อง <laughs> ค้อนตีได้พี่น้องเอ้ยทับมานี่ซ้ำเลยเนาะเลือดกาม พี่น้อง กระปอมเนาะ น้องชายเป็นข้องมาให้พี่น้อง วันนี้ก็ซีทำเมนูก้อยพี่น้อง ก้อยกระปอมยามแรงๆได้มื้อนี้ได้ได้ สนุกบ่ได้กินตาเหิงแล้วพี่น้องเอ้ย หากจะได้กินมื้อนี้แหละ หลังจากที่ เบิ่งของกินแล้วสนุกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องกันกลับป่ากับพี่น้องไป สิไปเก็บผักกระโดนเนาะ ไปหาผักธรรมชาติมากินกับก้อยกับปอมก่อนพี่น้อง <laughs> พระเฒ่าจูบน้ำขึ้นมาเมื่อวานนี่ เด็ก เป็ดได้ลิ้นน้ำนะ แบะสนุกเล่น ตัวเถิกนี่ <coughs> พูดละพี่น้องผักกระโดดไปอยู่ป่าพูดละเนาะ ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยจักสิอยู่ในใจโอ้ยข้างบนสิอยู่สนุกก็ได้ กระดกกระเดีย ผักธรรมชาติแถวนี่แหละพี่น้อง นี่ผักกระโดนก็ได้ ตอนนี้ก็มาหอดไปที่เรียบร้อยเลย กินมาวัดดอกพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ก็ได้เนาะพอมันผาดพี่น้อง ผักปลอดสารพิษพี่น้อง หูกองป่องแกงแป่ง แมงไม้กัด แมงขนูนนั่นนี่กัดมัน ต้นนี้มาเด็ดดูมันก็เลยเหี่ยน สนุกบ่ได้ไปไกลเนาะเพราะว่ามันนี่มากระขำแล้วพี่น้อง เอาสำนีกับปันใด มันผาดได้กินหลายปนกัน กับผักติ้วผัก เต้า กินแต่มันมันกับผาดได้พี่น้อง แล้วแต่ผู้หมักเนาะ ผักก็ได้ อันนี้ก็เป็นผักเต้าเด้อพี่น้อง เต้า ผักธรรมชาติ หอมกินกับสุปหน่อไม้แซ่บได้อผักเต้านี่พี่น้อง ใครยังไม่เคยกินเอาไปลองกินบ้างเด้อเนาะสนุกกินแล้ว สนุกหมักหลายผักเต้านี่แซ่บ กินกับลาบงัวก็แซ่บ ป่นปลาก็แซ่บ แล้วแต่ผู้หมักดอก แต่ว่าคอยนะมักเบิดคอยนะ ผักธรรมชาติเนาะ ปันได้สิกินพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้ ปูผักติ้วอยู่พุ่นดอนตอนพี่น้อง ข้าน้ำมันจับสนุกขึ้นไปดอก ยามมันแรง เห็นแตะวันผูกควายสนุกแล้วแถวนี้ เก็บเงินไม่ได้ก่อน
แล้วเราเอามันนี่ได้
ยายเก็บงิ้ว ไป
สบายดีพี่น้อง เก็บงิ้ว
เก็บงิ้วพี่น้องอะไรจะเป็นน้องชายคนหล่อ ขึ้นงิ้วโอ้ <laughs>
ไปเบิ่งสภาพ
เล่นปลาเถ่าฮักอาบน้ำ
บ้านนะบ่าว มือเขาไปน่ะเด้ตาไม้
เพิ่นฮ้อน
ไปเบิ่งคลิปเก่าเบิ่งตัวเองป๊อดเถอะ อืมบ่ได้เข้าทำนี้
ได้เท่านั้นแล้วแม่
เออ เดี๋ยวยายโกปะมันให้เลยผมบ่เอาเขาเอาโลดโต
เออ
แล้วให้ฉันเอาบ่ละปุ๊
โลกของกกมีหมอนะ
แช่เบิ่งมักพริกพี่น้องงามอะไร โอ้พริกข่อย มักพริกข่อยงามมาแล้วทุกคน โอ้ข่อยบ่ได้ใครหัวเขาเนาะข่อยให้เบิ่งทางนอก โอ้ งามเลยพี่น้อง พอได้เก็บ ป้าด กบยม กินตามผงแซ่บแล้วนี่ ข่อยก็สิเมื่อแล้วบัดนี้ ควายข่อย อิ่มเอเล่ควายข่อย อิ่มเอเล่เดี๋ยวควายข่อย <laughs> ดมพักข่อย ดมพักข่อย กินอิ่มเลย ยายเอามาเหือน ทลี่ มาแต่เก็บพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องกระหอนเทือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สนุกอะ สิมากลัวกระปอมพี่น้องตัวบักใหญ่เลยเนาะ อ๋อเด้อพี่น้องป้านี่มันก็แล่นกุ่นเลยได้อพี่น้อง แค่มันทำมันฮักได้อนี่ ทำมันฮักได้ครบมือเลย ครบมือเลย ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะ ตอนนี้เราก็ กำลังคั่วกระปอมพี่น้องมาฐานไผ่คักอะไรพี่น้อง ปอมเขาสิได้ทำการเอาเกล็ดมันออกเนาะ อาหารแซ่บ บางคนเพิ่นก็สิบ่ได้กินนะพี่น้องกระปอมเนาะแต่ว่าสนุกนี่มักหลายพี่น้อง มักเป็นอาหารของโปรดก็ว่าได้ ปิ้งกับเขาก็ก้อยใส่หมอกซอพี่น้องโอ้ยเหมาะ เฮาเผาเฮาย่างไว้นี่สิลุ่มเกล็ดเพิ่นออกพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็คั่วไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็สิมาทำการเอาขี้เพิ่นออกเด้อพี่น้องบัดเอาเกล็ดเพิ่นออกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่เนาะ สนุกก็สิแสะ แสะขี้ออกแล้วก็สิไปเอือบปิ้งกันเลยนะพี่น้อง แสะเอาขี้ออกก่อนพี่น้อง โอ๊ยปลาบูตายไปแล้วพ่อ มันตายไปแล้ว ก้อยกระปอมนี่ อ้ายไข่แตกเลยพี่น้อง ขี้พ่อ
เยอะ เยอะ เรื่องใหญ่เลย เริ่มอยู่ในแจนี่
ไข่ด้วยนี่
ข้ามนั่นนี่น่าแตก
ตอนนี้เขาก็ปิ้ง ปิ้งใช่ไหมหิบไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนาะ ปิ้งใช่ไม่หีบแบบนี้แหละพี่น้องมันจะแซ่บ ตอนนี้เขาก็ปิ้งใช่ไม่หีบไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย หยาดซ่าซ่าออกอยู่เนาะ อาหารบ้านเฮาฮ้อนแห้งขนาดพี่น้อง อยู่ไฟแห้งป้าบ เหือชนก เต็มแขนเลย เต็มมือเหือ เต็มหน้าเต็มตาเลยเหือก็ได้ ปิ้งแหมๆจักหน่อยพี่น้อง บ่เอาเธอกับขันแหมแห้งพี่น้องเอาพอดีเอาจะกับยำม่วงซอหน่อยใส่พี่น้องมาเหมาะเลย แซ่บพี่น้องเลยอาหารแรงมาเลย กินอาหารป่าแล้วมันเลย ตอนนี้เขาก็ปิ้งกระป๋อมซุปไปทีละร้อยแล้วพี่น้อง สนุกกับสีทำการไปผักพี่น้องบ้านนี้ แมวก็อยากแล้ว แม่สนุกอยากเข่าเลยพี่น้อง หอมมองมองพี่น้องเอ้ยตาแซ่บ แมวกำลังกลับมันอยาก มาเด้อใครอยากก็อยากปะ <laughs> คู่ชิดินค่ะจับกิน ลองแซ่บไปชิม โอเคพี่น้องตอนนี้เขาก็ ผักกระป๋อมที่เรียบร้อยแล้วเนาะเขาก็สิมาปรุงพี่น้อง ตอนปรุงสนุกสิบริถ่ายให้เบิ่งเด้อเนาะเพราะว่าบ่มีมือกล้องพี่น้อง โอเคพี่น้องตอนนี้เขาก็ก้อยกระป๋อมสุกไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเผ็ดหน่อยจักหน่อยพี่น้อง ตอนกินเขาก็สิบริถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง โอเคพี่น้อง คลิปนี้สนุกสิขอตัวลาเอาจะไว้เพียงสำนี้เนาะมักกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแห่งแรงแห่งใจให้สนุกเด้อเนาะได้สั่งคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องไปเลยพี่น้องสบายดีสวัสดี นี่ก็ค่ำแล้วเนาะ บ่ถ่ายเห็นหน้าเลยพี่น้องเอ้ยมันมืด